โอเคครับ คลิปนี้จะเป็นของต้นไม้ชนิดนี้ จุดเด่นของต้นนี้คือโขดสวยแล้วก็ใบที่มีลักษณะเด่นเฉพาะตัวคือคนผ่านไปผ่านมาที่เห็นก็จะสะดุดตากับต้นนี้เยอะเพราะว่าใบเขาค่อนข้างสะดุดตา ใบจะมีลักษณะเหมือนเป็นแฉกๆอย่างเงี้ยครับ เหมือนต้นโพแต่ว่าใบจะแฉก ชื่อเรียกทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามชื่อครับ ปอแก้ว เสน่ห์นางพิมพ์ โพธิ์ค้างคาว แล้วแต่จะเรียก แล้วก็จะมีในประเทศไทยอ่ะจะมีทั้งหมดสามจังหวัดครับ แต่ละจังหวัดก็จะมีลักษณะทางกายภาพของต้นไม่เหมือนกันเลย ที่เห็นทั้งหมดสี่ต้นเนี่ยจะเป็นของสามร้อยยอดครับ ประจวบคีรีขันธ์นั่นเอง แล้วก็จะมีอีกสองจังหวัดคือ กาญจนบุรีแล้วก็สระบุรีครับ แต่จะอธิบายก่อนว่าที่ผมชอบจะเป็นของประจวบคีรีขันธ์คือสามร้อยยอด เพราะว่าลักษณะเด่นของเขาคือกิ่งเยอะ ใบเล็กที่สุดในทั้งหมดสามจังหวัด กิ่งเยอะใบเล็กก็คือจะทำบอนไซค่อนข้างสวย แล้วก็โขดค่อนข้างมีเสน่ห์ครับ จะให้ดูว่าโขดจะเหมือนต้นไม้เก่าแก่ แล้วก็จะอธิบายอีกอันหนึ่งคือกาญจนบุรี จุดเด่นของกาญจนบุรีเลย ลำต้นเปลือกโขดเนี่ยที่เขาเรียกคือจะค่อนข้างโหดมาก จะสวยมาก การแตกของเปลือกก็จะเหมือนต้นไม้เก่าเลยครับ ก็จะจะโหดกว่านี้นะ อันนี้ที่ดูว่าสวยแล้วของการจะแตกแบบแตกลายงาเลย แต่ว่าใบเขาใหญ่ ส่วนของอีกอันหนึ่งคือสระบุรี ไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไรครับ ก็คือจะเป็นโขดเรียบๆ ส่วนมากจะเป็นโขดเรียบๆ ใบ ใบก็ใหญ่ กิ่งพวกอีกสองจังหวัดคือสระบุรีกับกาญน่ะกิ่งก้านเขาจะไม่เยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียด อันนี้ของให้ดูว่าลักษณะของใบต้นเนี่ยอยู่ในในโรงเขาเรียกอะไรอยู่ในในแปลงที่ผมใช้ไฟส่อง พอผมริดใบเสร็จปุ๊บผมก็ใส่เลย ใบเขาจะค่อนข้างเล็กเห็นไหมครับ ใบเขาก็ยืนอยู่กันเนี้ยขนาดนี้เลย แล้วก็ใบเขาที่หักลงเพราะว่าเขาหลบแสง เวลาเจอแสงแดดแรงๆครับ เขาจะหักใบลงเพื่อหลีกเลี่ยงการรับแสงเห็นไหม เขาจะไม่หงายขึ้น แล้วใบเขาก็จะออกมาเล็กๆ ถ้าอันนี้ริดอีกรอบนึงก็จะสวยกว่านี้ครับ ส่วนพวกนี้ ก็ปล่อยธรรมชาติเลยก็จะเจอแสงที่ส่องจาก กระจกเข้ามา จะเป็นแค่ช่วงเย็นๆสัก สองสาม ชั่วโมงเอง ใบเขาก็จะชูขึ้นมา อันนี้คือลิดผมลิดไปหลายรอบแล้ว ตอนแรกใบเขายื่นแล้วก็ใหญ่มาก อันนี้ถ้าลิดอีกรอบนึงแล้วไปไว้กลางแจ้งอย่างเงี้ยครับ ใบก็จะออกมาเล็กๆแบบนี้แล้วก็จะ สวยขึ้น ให้ดูโขดเขา เห็นไหม เหมือนบอนไซเก่าๆเลย ในธรรมชาติก็น่าจะอายุหลายสิบปีครับ อันนี้ที่ผมซื้อมาทั้งหมดสี่ต้นนี้จะเป็นไม้ดิบหมดเลยครับ เป็นไม้ที่ตัดจากธรรมชาติมา แล้วก็มาทาปูนแดงเอาไว้ แล้วก็ลงปลูกเลยครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปต้นไม้ดิบให้ดูตอนที่ผมซื้อเข้ามา อันนี้อายุ ปีน่าจะปีครึ่งแล้วครับ ทั้งหมดสี่ต้นนี้อายุปีครึ่ง ก็ไม่ได้ เขาเรียกแทบไม่ได้รดน้ำอะไรเท่าไหร่นะ อาทิตย์หนึ่งรดครั้งถึงสองครั้งไม่เกินนี้ครับ แล้วก็ดินที่ใช้คือเน้นเป็นดินโป่ง ดินโป่งเหมือนเราใช้ปลูกแคคตัสเลย แต่ว่าให้โป่งกว่าแคคตัสหน่อย โดยธรรมชาติเขาพวกเนี้ย เขาขึ้นอยู่บนโขดหิน ตามซอกหินในเขา ในป่า เขาก็จะไม่ค่อยมีสารอาหารเท่าไหร่ครับ ความชื้นก็จะได้จากพวกน้ำค้างต่างๆ ไม้โขดส่วนมากจะได้สารอาหารจากใบเขานะครับ ที่เวลาเขาทิ้งใบเสร็จเขาก็จะหล่นมาตาม โคนต้น แล้วก็ย่อยสลาย ก็จะกลายเป็นสารอาหารที่เขาไว้ใช้งาน เนี่ยเวลาผมลิสต์เสร็จผมก็จะบดๆมาใส่กองๆไว้ แล้วก็มีการใช้ออสโมโคสช่วยหน่อย ดูแลง่ายมาก แต่ว่าจุดหลักเลยถ้าคนที่ใช้เอาไม้ดิบมาเลี้ยงครับ เน้นว่าต้องปลูกให้ไวที่สุด ไม่นั้นเขาจะขึ้นรา ที่แผลจะเป็นราดำอย่างเงี้ย พอขึ้นราดำเขาจะลามเข้าไปข้างในแล้วก็จะตาย พอได้มาเราเช็คความเรียบร้อยว่ามีราไหม อย่างผมได้มาเสร็จ พอไม่มีรา ผมลงปลูกเลย เพราะว่าร้านเขาทาปูนแดงมาให้แล้วสำคัญมากนะครับ ถ้าร้านที่ส่งมาไม่ทาปูนแดงมาให้ ไม่ปิดแผลมาเนี่ย แล้วเวลาในการส่งมัน มัน หนึ่งถึงสามวันอ่ะเนาะ มันอาจจะใน แล้วในกล่องอ่ะ มันอบ มันอาจจะขึ้นราได้ เน้นว่าให้ร้านเขาทาทาปูนแดงมาให้หน่อย แต่ว่าถ้าไม่ทามาจริงเราก็มาดูได้ครับ พอมาถึงถ้าไม่มีราอะไรขึ้นก็ทาปูนแดงสักหน่อยทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็ลงปลูกได้เลย หรือว่าถ้ากรณีที่ขึ้นราดำมาแล้วก็ปาดออก ปาดราออกให้หมดแล้วก็ทาปูนแดงครับ แล้วก็ลงปลูก แล้วก็อาจจะใช้พวกแคปแทนราดหน่อยช่วยเขาหน่อย จริงๆมันเลี้ยง ผมว่ามันเลี้ยงง่ายขึ้นง่ายนะเนี่ย ตอนเอามาผมยังไม่ได้มีความรู้เท่าไหร่ก็ลงปลูกได้เลย แต่แค่เราว่าเราอย่ารดน้ำเขาบ่อย เพราะว่ามันจะเน่า โอเคครับ สงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบให้ โอเคครับ